สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog ครับ วันนี้จะมาอัปเดตต้นบอนสีที่สวนนะฮะ หลังจากที่ช่วงหน้าหนาวเนี่ยบอนสียุบ แล้วก็พักตัวไปไม่สวยเลย ตอนนี้พอเข้าสู่หน้าร้อนแล้วก็ฝนตกนะฮะ ช่วงหลายๆวันที่ผ่านมาที่ผมไม่ได้ทำคลิปก็คือ หมอกควันแล้วก็ PM 2.5 เยอะมากๆ ออกไปไหนก็ไม่ได้เลย ก็เลยอยู่บ้าน แล้วก็เขียนนิยายนะครับ พอตอนนี้ฝนตกแล้วก็ท้องฟ้าเริ่มเปิดโปร่งโล่งสบาย เมื่อคืนนี้ฝนกระหน่ำพายุทั้งคืนเลย พอตื่นเช้ามาเนี่ยอากาศดีมากๆเลยนะครับ ก็เลยมาถ่ายคลิป ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ภายในโรงเรือนปลูกไม้ใบแล้วก็บอนสีครับ ตอนนี้พออากาศอุ่นขึ้นเนี่ยไม้ใบต่างๆก็เริ่มโตเริ่มมีหน่อเริ่มที่จะให้ขยายพันธุ์แล้ว หลังจากที่หน้าหนาวเนี่ยเขาหยุดพักไปช่วงหนึ่งคือหยุดไปเลยนะฮะ แต่ว่าไม้ใบพวกหูช้างด่างเหลืองพวกมอนสเตอร่าแล้วก็แก้วหน้าม้าต่างๆ ตอนนี้ก็เริ่มมีหน่อโดยเฉพาะตัวเสน่ห์จันทร์ทั้งเสน่ห์จันทร์บุษราคัมแล้วก็เสน่ห์จันทร์โกเมนก็เริ่มมีหน่อขึ้นมาดีใจมากๆเลยครับ คือเราเลี้ยงต้นไม้เนี่ยพอเลี้ยงไปเรื่อยๆเขาก็จะแบบให้ได้ขยายพันธุ์ แล้วก็เพิ่งได้มาใหม่ตอนนี้สวยมากเลยก็คือตัว นี่เลยฮะแก้วสารพัดนึกแก้วสารพัดนึกนะครับก็เพิ่งซื้อมาใหม่ ส่วนบอนสีตอนนี้ผมก็ลดขนาดการเลี้ยงลงมาจากเมื่อก่อนมี5ตู้6ตู้เนี่ยก็ลดลงมาเหลือ2ตู้นะฮะก็จะมีตู้ฝั่งนี้ ก็จะเป็นแม่พันธุ์เป็นแม่พันธุ์ที่เอาไว้รอผ่าหัวนะครับส่วนอีกตู้ฝั่งนู้นก็จะเป็นตัวลูกเล็กๆเป็นต้นเล็กที่อนุบาลไว้รอโตหรือว่ารอที่จะจำหน่ายจ่ายแจกหรือว่ารอที่จะขายนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ขายมาหลายวันแล้ว <laughs> หลายวันแล้วหลายเดือนนี่แหละไม่ใช่วันหลายเดือนแบบเกือบปีแล้วที่ไม่ได้ขายบอนสีนะครับเพราะว่าช่วงหน้าหนาวมันพักตัวแล้วก็เพี้ยลงแล้วก็มันไม่ค่อยสวยก็เลยว่าเราเก็บไว้ก่อนประกอบกับราคาที่มันดำดิ่งลง <laughs> ก็เลยว่าเราเลี้ยงแบบ เป็นความสุขเป็นงานอดิเรกดีกว่าเดี๋ยวมาดูบอนสีขนาดเล็กตอนนี้ครับว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้บอนสีก็เริ่มโตแล้วแล้วก็สวยนะฮะหลังจากที่เขาพักตัวไปแล้วก็ชะงักในช่วงหน้าหนาวนะครับเดี๋ยวมาดูสักต้นหน่อยไหม อันนี้จะเป็นธาตุบางแก้วครับอันนี้ธาตุบางแก้ว ต้นใหญ่เลยนะฮะ ก็ ไอ้สีชมพูที่ อยู่ตรงนี้ก็คือสตาร์เกิลจีนะครับอันนี้จะเป็นบางใหญ่นะฮะต้นนี้คือบางใหญ่สีชมพูนี่คือสตาร์เกิลจีเพราะว่าเพี้ยลงหนักมาก เพี้ยลงแบบ หนักจริงนะฮะบางท่านทักมาบอกว่ามีอสงไขยไหมนี่คืออสงไขยนะครับ สังเกตว่ามันจะแคะแกนละเพราะว่ามันเริ่มฟื้นช่วงหน้าหนาวนี่คือหดลงแบบเล็กมากไม่โตเลยนะฮะไอ้สีชมพูนี่คือสตาร์เกิลจีครับ วางลงไปตรงนี้นะฮะ แล้วก็ลูกไม้นี่สวยมากเลยนะ อันต้นนี้คือลูกไม้นะฮะ แล้วก็ตัวไหนอีกเอ่ย อันนี้ก็ลูกไม้เหมือนกันสีขาวๆเด่นๆนี่ ลูกไม้เหมือนกัน อันนี้จะเป็นศิลานักปราชญ์นะครับ อันนี้ก็คือศิลานักปราชญ์ ต้นนี้นะ ฮะแล้วก็ขวัญเพชรต้นนี้ก็คือขวัญเพชรนะครับ อันนี้คือขวัญเพชร ใบกลมสวยงามน่ารักมาก อันนี้ก็เพิ่งโรยสตาร์เกิลจีไป เพราะว่าเพี้ย คือถ้าเพี้ยลงต้นนึงแล้วเนี่ยมันจะลามไปหมดเลยนะฮะ เราก็ต้องโรยทุกต้นเลย แล้วก็ต้นนี้ก็เป็นศิลาหุ้มทองนะครับ ศิลาหุ้มทอง ตอนนี้ก็ถูกแล้วศิลาหุ้มทองนะครับ ล่าสุดเห็นเขาขายกันที่ 59 บาท 89 บาทนะครับ อันนี้ศิลาหุ้มทองนะฮะ แล้วก็ตัวไหนอีกเอ่ยสองฝั่งชีครับ สองฝั่งชี อันนี้คือสองฝั่งชี นะก็เริ่มโตละ สองฝั่งชีนี่เพี้ย เจาะเยอะมากเลยนะฮะ เพี้ยลงเยอะมากเลย เนี่ยเกาะตามกิ่งใบพอโรยสตาร์เกิลจีก็อาจดีขึ้นหน่อยสองฝั่งชีนะฮะ ต้นนี้ก็คือวันศุกร์ครับบอนสีชื่อวันศุกร์ ก็ยังไม่ได้กัดสีแดงเลยเพราะว่าอยู่แต่ในร่ม นะฮะอยู่แต่ในร่ม แต่ก็เริ่มกัดเริ่มมีสีแดงมาแล้วหน่อยหนึ่งละ อันนี้วันศุกร์นะฮะ ก็ วางมานี้ อันนี้จะเป็นเอกราชครับ เอกราชเห็นไหมใบเขาจะเริ่ม ใบมันจะเล็กลงเรื่อยๆช่วงหน้าหนาวนะฮะ แล้วก็อีกตัวไหนเอ่ยนั่นขุมทองครับ อยู่ไกลเป็นหน่อย อันนี้เป็นอสงไขยอันนี้เป็น ลูกไม้ลูกไม้จะสวย <laughs> นะแปลกมันลูกไม้ที่สวนผมสวยมากครับเห็นไหม ลายแล้วก็มีด่างขาวด้วย แซมมานิดหน่อย ธาตุบางแก้ว ลูกไม้ อะไรอีกเอ่ย อันนี้นพเก้าครับอันนี้นพเก้า นพเก้านะฮะผมก็ยังปลูกต้นไม้ท่องเที่ยวแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมในช่วงนี้หน้าร้อนนะครับก็ดูแลรักษาสุขภาพทุกท่านด้วยช่วงนี้อากาศร้อนมาแล้วแล้วก็อากาศแปรปรวนบางครั้งฝนก็ตกแล้วก็เดี๋ยวเขาก็เผากันอีกพอเผาอีกก็จะมีหมอกควันแล้วก็ PM 2.5 อีกก็จะเป็นวัฏจักรอย่างนี้จนกว่าจะเข้าสู่หน้าฝนหลังจากสงกรานต์ไปวันนี้วีชัยบล็อกลาทุกท่านแล้วสวัสดีครับ